ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบังออนนะคะ เป็นคริสเตียนนะคะ อยู่ที่คริสตจักรมิตรภาพมวกเหล็กร่มเย็นนะคะ วันนี้ก็อยากจะเป็นพรนะคะ แบ่งปันคำพยานก่อนที่จะมารู้จักพระเยซูนะคะ ก็วันนี้แบ่งปันเกี่ยวกับตอนที่ก่อนจะมารู้จักพระเจ้าเนาะ ก็จะเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่ แล้วก็ชีวิตก็คือที่บ้านก็เขาเรียกว่าแตกแยกเนาะ คือมีสามีแล้วก็แยกทางกัน แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว ด้วยความที่ว่าอกหัก อ่าก็เลยต้องอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าโลกนี้จะมีความรักอีกแล้ว แล้วก็เลยหันจากเรียกว่าดำเนินชีวิตที่ดีก็กลับกลายไปเป็นคนที่ติดเหล้า แล้วก็ติดยาเสพติด แล้วก็ เล่นการพนัน แต่ว่าช่วงที่ตอนที่นั้นก็ไม่คิดว่าชีวิตตัวเองมีค่าอะไร แล้วก็รอบข้างก็ไม่มีใครยอมรับ เพราะว่าพอคนเราสูญเสียคนที่เรารักกันเนาะ การอกหักแล้วก็ต้องดูแลลูกคนเดียว มันก็เป็นอะไรที่ หนัก แล้วก็คิดว่า ไม่มีใครช่วยเราได้แล้ว ก็มารู้จักพี่น้องคนนึง ก็คือเขามาประกาศเรื่องราวพระเยซู พอเขาบอกว่าพระเจ้าก็ช่วยได้นะ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เพราะว่าก็เมาก็ฟังไปงั้นเลย แต่ว่า มันก็ติดตรงที่ว่า คือมีคำพูดหนึ่งที่ว่าเขาพูดก็คือว่าพระเจ้าของเขายิ่งใหญ่ แล้วก็พระเจ้าตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปมนุษย์ทุกคน แล้วก็พระเจ้าก็สามารถช่วยแม้ในชีวิตที่ตายไปแล้ว กับณเวลานี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดว่าจะมารู้จักพระเยซู แล้วก็ลองไปดู เพราะว่าเราก็ไปมาหลายที่แล้วก็เยอะแยะไปหมดแล้ว แต่ว่า ก็ลองไปคริสตจักรดู คืออย่างเงี้ยก็เลยไปที่คริสตจักรมิตรภาพมวกเหล็กนะคะ แล้วก็ได้พบสิ่งหนึ่งก็คือความรักนะ เห็นคนที่รอยยิ้มจากคนที่หนิงเองเป็นคนขี้เมาเนาะ เพราะว่า อ่าลูกชายก็ตัวเล็กๆพาลูกชายเดินมาสองคน แล้วก็ พอมาถึง ก็ เขาก็ไม่ถามว่าเราเป็นใครอ่ะ ก็คือเขาก็สวัสดีแล้วก็ยิ้มให้แบบรอยยิ้มที่ไม่เคย เอ่อเจอเลยแล้วไม่เคยเจอหลังจากที่เรา ตั้งแต่เราทำตัวแย่ๆเนาะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลิกได้ด้วย เพราะว่าติดหนักมากเลยนะคะ แล้วก็หนิงเองนี่ติดเหล้าขาวนะคะ ติดสี่สิบ แล้วก็เล่นการพนันด้วย ถึงขั้นต้องขโมยเงินลูกไปเล่นนะคะ เข้ากระปุกออมสิน เอาความที่ว่า แล้วช่วงนั้นเป็นอะไรที่ทำงานก็ทำงานเกี่ยวกับการล่อแหลมทุกอย่างก็มันหาเงินง่ายเนาะ แล้วเราก็อยากจะมีตังค์เพื่อที่จะเลี้ยงลูกด้วยจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยอะไรเงี้ย แต่พอหลังจากที่มาโบสถ์วันนั้นนะคะ ก็ รู้สึก ความรู้สึกที่มันแปลกมากไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยว่าเหมือนเราได้กลับบ้าน เราก็มันมันเต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะก็ตอนตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่ว่ามารู้ทีหลังว่าเขาเป็นภรรยาศิษยาภิบาล เขาก็มากอดแล้วเขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับอะไรเงี้ย ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขเราก็เลยเริ่มมา แต่ว่าน้องหนิงมาก็น้องหนิงก็ดื่มเหล้ามาด้วย <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่ขาดเหล้าไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ร่างกายที่แบบอ้วนขึ้น หน้าตาที่ใสขึ้นแล้วก็มีลูกชายที่ ลูกสาวแล้วก็เข้ามาที่โบสถ์มารับเชื่อพระเจ้าแล้วก็เดินกับพระเจ้า แล้วก็การพนัน รู้ไหมคะว่าหนิงเข้ามาหาพระเจ้าเนี่ยแค่สามสัปดาห์สิ่งเหล่านี้หายไปหมดเลยเพราะว่า เชื่อ แล้วก็ ร้องไม่อยากเป็นแบบนั้นจริงๆคือไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้แต่ว่ามีพระเจ้ายิ่งใหญ่คนหนึ่ง เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนเพื่อช่วยเรา นามพระเยซูหนิงก็อธิษฐานแบบนี้ ขอพระเยซูช่วยด้วยจากวันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนและก็ได้รับการดำเนินชีวิตเติบโตมาจน ทุกวันนี้ลูกๆก็กลับมาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันรับใช้พระเจ้าแล้วก็ สิ่งที่เคยติดมาทุกวันนี้สิบสองปีแล้ว <laughs> ไม่ได้กลับไปยุ่งเกี่ยวอีกเลยแล้วก็คำพูดที่ไม่ดีก็ไม่มีอีกเลย แล้วก็ลูกสาวที่ ไม่กล้าที่จะเรียกแม่เนาะเพราะว่า แม่ขี้เมาแล้วก็เป็นลูกสาวเดี๋ยวนี้ก็ อ่าเขาเรียกแม่แล้วก็เรียนจบแล้วแล้วก็มีงานทำที่ดีก็ขอบคุณพระเจ้าเขาก็ร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยณเวลานี้ก็เป็นเวลาสิบสองปีแล้วค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยมาจาก คนชั่วคนหนึ่งกลายมาเป็น ผู้ที่ร่วมรับใช้ในงานของพระเจ้าอันนี้หนึ่งก็มีทำหลายอย่างในคริสตจักรก็ร่วมรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการออกไปประกาศแล้วก็สอนเด็กๆด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายกขึ้นนะคะก็ หนิงก็อยากให้ชีวิตของน้องหนิงเนี่ย พระเจ้า ขอพระเจ้าให้พี่น้องที่ฟังแล้วก็ได้เข้ามาดูนะคะว่า มีบุคคลคนหนึ่งอ่ะ ที่พร้อมจะให้อภัยกับเราและพร้อมที่จะยกชูเราขึ้นสังคมอาจจะไม่ต้องการเราเราอาจจะหลงผิดไปแต่ว่าเมื่อเรายอมกับพระเจ้าพระเยซูพระองค์จะเปลี่ยนชีวิตของเราที่แข็งกระด้างกลายเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็ จากสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้พระเจ้าจะให้เราทำในสิ่งที่ดีได้ เหมือนเมื่อก่อนที่น้องหนิงไม่อยากทำดีแต่ทำไม่ได้นะคะเพราะว่าด้วยการดื่มเหล้าด้วยการติดยามันทำให้อารมณ์ของเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ทุกวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่เคยมีชีวิตเหมือนน้องหนิงนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่แตกแยกหรือว่าการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเองได้ให้พระเยซูเข้ามาช่วยคุณนะคะ เรา ยินดีที่ จะเป็นกำลังและเป็นแรงอธิษฐานเผื่อคุณที่อยากจะเข้ามารู้จักพระเยซูค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ